ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั้งชาว Facebook ไอ จี และ Social Cam ค่ะ วันนี้นะคะ นาจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ พีแคร์ สกินแคร์ ค่ะ นั่นคือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Reborn Brightening Cream ค่ะ ตัวนี้นะคะเจ้าตัว Reborn Brightening Cream นะคะ จะช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเลือดฝ้าลม หรือฝ้าแดดหนาๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องรับประกันเลยค่ะ ว่าฝ้ากระจุดด่างดำจะจางลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะตัวนี้นะคะ ส่วนผสมหลักของมันจะมีส่วนผสมของ detox arbutin นะคะ ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของ arbutin ค่ะ เป็นพวกตระกูล arbutin ที่สามารถ บำรุงลุคแล้วก็รักษาพวกฝ้ากระได้อย่าง ตรงจุดนะคะ ตัวนี้ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ นา confirm เลยค่ะว่ามันเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องฝ้ากระจุดด่างดำของเราจะจางลงอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนค่ะ เดี๋ยวนาจะเปิดเนื้อครีมให้ดูนะว่าข้างในเนื้อครีมมันค่อนข้างเข้มข้นมากนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะเนื้อครีมจะเป็นสีเหลืองนะคะ ค่อนข้างจะเข้มข้นมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสั่ง สนใจที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของ พีแคร์ สกินแคร์ ตัวไหนหรือไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวรีบอนนี้นะคะ ก็สามารถ ทักไลน์ ไอ ดี มานะคะ หรือว่า inbox มาทาง Facebook ค่ะ ตัวนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย